เอ ไอ เอ Plus Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการ ยืนยันการได้รับกรมธรรม์สะดวกได้ด้วยตนเองผ่าน เอ ไอ เอ Plus เข้าสู่ระบบคลิกเมนูกรมธรรม์คลิกที่ปุ่มแจ้งเตือนสีเหลือง ยืนยันว่าคุณได้รับกรมธรรม์แล้ว ตรวจสอบข้อมูลและความถูกต้อง โดยคุณสามารถคลิกดูรายละเอียดได้จากปุ่มดูกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ หากคุณยังไม่ได้รับเล่มกรมธรรม์กรุณาติดต่อตัวแทนของคุณ หรือ เอ ไอ เอ Plus Hotline จากนั้นคลิกที่ช่องว่าคุณได้รับกรมธรรม์และยอมรับเงื่อนไขตามกรมธรรม์กดปุ่มยืนยัน ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับผ่านอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และกดส่ง หลังจากยืนยันว่าได้รับกรมธรรม์เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถตรวจสอบสถานะการรับเล่มกรมธรรม์ในแอป เอ ไอ เอ Plus ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ ไอ เอ Plus แอปเดียวจบครบทุกบริการ ดาวน์โหลดเลย